มีคนทยอยมา เนาะ อืม อืม
โอเคข้ามไหมคะ
เข้ามาแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
เจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบบาทเป็นห้าใบนะคะ เป็นแผงร้อยสี่สิบค่ะ เอาเต็มแผงนะคะ
อ๋อ ขายดีต้องไปเอาไข่เพิ่มเลย อืม ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
เออใช่ครับเนาะ
อืม เป็นไงถ้าเขาให้สิทธิ์คนละครึ่งงี้ดีไหม
ก็ดี
ครับ
ดีมากเลย
เราเราได้แบ่งเบาภาระไปไหม
ทำให้เราเจอ ก็ ช่วยได้เยอะ ช่วย
จ่ายใช่ไหม
ป้านี่ของป้าเขาใช่ปะ
อ๋อ
เจ็ด
ไอ้
เอามา
สิบค่ะป้า
อา
เจ็ดสิบค่ะ
ใช้ อ่า ใช้แล้ว คือช่วยได้เยอะใช่ไหมคุณตา
ขอบคุณนะคะ
นะ
หน้าโลตัสค่ะ
ที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อ่า มีคนมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ย อ่า การขายไข่เนี่ย อ่า ได้ยอดปริมาณเพิ่มขึ้นไหมครับ
เพิ่มขึ้นค่ะวันนี้ตั้งแต่หกโมงเช้าพอเริ่มใช้ได้ก็มีคนเริ่มใช้เลยนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
แล้วคาดว่าวันเนี้ยทั้งวันเนี่ยจะมีคนมาใช้ตลอดทั้งวันไหม
น่าจะทั้งวันค่ะเพราะว่าที่ร้านก็เปิดถึงห้าหกโมงเย็น
ครับอืม
ค่ะ
ผิดกับ อ่า ที่ สองสาม วันที่แล้วที่ยังไม่มีคนละครึ่งนี่ วันนี้คึกคักกว่าไหม
ใช่ คึกคักกว่าเยอะเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าคนเข้ามาเดินตลาดมากขึ้นค่ะ
ครับ อืม
แล้วอย่างโครงการเนี้ยในมุมมองของพี่อะคิดว่ามันดีต่อทั้งพ่อค้าแม่ค้าและ ผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหน
ถ้าในจำนวนมากก็ ก็อาจจะมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องภาษี
ครับ
นะคะแต่ทางร้านเนี่ยก็คือ ก็รับเต็มที่นะคะแต่ว่าปริมาณก็ส่วนมากคนที่เขาพอมีกำลังซื้อเขาก็จะจะไปซื้อเงินสดมากกว่าค่ะ
ครับ อืม
แล้วถ้าในมุมมองเนี่ยมันสามารถช่วยเหลือได้ดีไหม
ช่วยได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเอ่อของทุกอย่างมันแพงหมด ใช่ไหมคะ เพราะว่าเอาเงินส่วนต่างที่เหลืออะไปซื้ออย่างอื่นที่
ครับ
ที่ไม่สามารถที่ อ่า อาจจะใช้กับร้านที่ไม่ได้รับเข้าร่วมโครงการ อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เพิ่มวงเงินหรือว่าให้ต่อโครงการ
อืม
ต่อโครงการดีกว่าค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าวงเงินถ้า สามร้อย บาทต่อวันเนี่ย สำหรับลูกค้าก็น่าจะเพียงพอ
ครับอืม
ค่ะ
เป็นไปได้อยากให้ต่อระยะเวลาเนาะ
อยากให้ต่อระยะ ยะ ระยะยาวดีกว่าค่ะ
ครับ